ไปยังลงยัง ฮะ นั่งเฝ้าอย่างนี้ทั้งวันเหรอลูก จะนั่งเฝ้ากันทั้งวันเลยเหรอ ลงได้แล้วมั้ง เป็นไก่ทำไมไม่ไปวิ่งเล่น เป็นไก่ทำไมไม่ไปวิ่งเล่น ลงไปได้แล้วไปไปไป ฮะฉันก็มีธุระที่ของฉันต้องไปทำ ทำไมเธอต้องมานอนอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยฮะ เออไปได้แล้วลงไปได้แล้วไป เออ เออ ไปเอาขาพันหน้ากากฉันอีกนะ เออ